ว่าเราต้องดูที่เจตนาเราเนาะถ้าเราจะ เหมือนกับว่าเตือนเขานะคะเพื่อในจุดที่เขาเป็นจริงๆถ้าเราจะไม่ให้เป็นการที่นินทาลับหลังหรือพูดลับหลัง แม่ชีก็จะไปพูดกับเขาต่อหน้าก็คือพูดกับตัวเขาเองไม่พูดกับบุคคล2 3 4นะคะมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะแต่ถ้าเรามีเจตนาที่ดีจริงๆนะคะต้องการที่จะให้เขาพัฒนาให้ดีขึ้นก็พูดกับเจ้าตัวแต่การที่จะพูดกับเจ้าตัวก็ต้องดูเวลาว่าเขาเนี่ยพร้อมจะรับคำพูดของเราหรือเปล่า เขาเรียกว่าศรัทธาในคำพูดของเราไหมนะคะถ้าเราไปพูดแต่เขาไม่ได้ศรัทธาในตัวเราบางทีก็อาจจะก่อให้เกิดความบาดหมางกันได้นะคะฉะนั้นมันต้องดูเขาดูเรานะคะดูเวลาดูการที่เขารับได้ไหมอะไรยังไงนะคะก็ต้องดูจังหวะดีๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะบาปหรือไม่บาปขึ้นอยู่กับเจตนาเนาะถ้าเราเจตนาดีและเราเลือกการแล้วและคำพูดของเราพูดด้วยเมตตาและมีความอ่อนหวานแม่ชีก็เชื่อว่ามันจะก่อประโยชน์มากกว่าก่อโทษนะคะ
ค่ะ